โอ้ยเหี้ยมันลงไวมากเลยว่ะไอ้ปีนหน้ามึงอ่ะ
ได้
ก็ลงไวอยู่
จะต่อยกูเหรอ
ฝั่งตรงข้ามได้ปืน
ชักปืนละ
ได้บินว่ะตัวนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ได้บิน
ไฟมา
กูโดนแฟดกูโดนแฟด เจอไหนวะ
โอ้ยหน้าผม นอนอยู่นอนอยู่
หาไม่เจอเพิ่ม
โอเค
ไนซ์ bro
ชั้นไหนชั้นไหน
มามันอยู่บ้านข้าง
บ้านชมพูย่าเน็ตไป
สองตัวนะพี่ตัวเดียว
หน้ากูตัวหนึ่ง
ไหนข้างหลังวะ
ไปขวาแล้ว
หน้ากูหน้ากูเห็นแล้ว ลงมารับแล้ว
สองตัว
สองตัวมั้ง
เนี่ยเนี่ยมึงดูดิไอ้เสื้อส้มเนี่ยไอ้แมว ตรงที่กูมาเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่เห็น
โคตรเจ็บหูเลยวะ
อ๋อเห็นแล้วพี่แม็กมันลงขวาใช่ไหมเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ โอ้โหจังหิน
ว่าอยู่กูไม่น่าฟังฝ่าหรอกไอ้
มีตัว
ข้างนอกแล้ว
ไปข้างนอกสามเหลี่ยม
โอ้โห
โนสโคปบอยโนสโคปบอย
จะหายเหี้ยเลย คนเดิน
ไปไหนวะพี่
ข้างหน้ากูเนี่ย มีกันแล้วมีมีคัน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 
ข้างหน้าคนบีข้างหน้า
หน้ากูเลยเนี่ยขวากูเนี่ย
ลูกคนไอ้ที่
เอาตามดิ โหยัดแม่กว่าจะตาย โอ้ยไปดูจริงเหรอวะ อุ้ยขวา
เออดาดฟ้าเลย
ลูกนี้ดูแล้วนำแล้วจำไปใช้
อาสัตว์จากบ้า
เฮ้ย เจ้าแมน เจ้าแมน เอาดิ เอาดิ เอาดิ
กบเสียงแล้วกบเสียงให้แล้ว
โอ้ยัดแม่ให้กูว่าแล้วแป๊บนึง
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอยู่ไหน
ใจเย็นตัวหนึ่งใจเย็นตัวหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็น น้องน้องหลังปั๊มน้องกู
จะรับปืนในบ้านก้อยตัวหนึ่ง
เป็นเฮาวะ
มันเอ้ยซ้ายตัวหนึ่งว่ะ ซ้ายน็อกพู
มันบ้านหลังสีอะไรไปเคลียร์เลยดีกว่า
มันเห็นสามลูกไม่ได้น็อกเลย
เย็ดแม่นิ่งตุ้ยจัดไอ้เหี้ย
เออ
ถอยมาแล้วโบถอยมาด้านหลังมาเนี่ย
ไม่ได้เอาวงออกมาสาม
ตัวบ้านตาย
หลังกูยังอยู่นะ โอ้ขับผ่านทุ่งเลยเต็มเลยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้กูมาร์ค
เหรอ
ปืนตัวเดียวตัวนั้นไม่มีปืน
โอเค
ต้องพลากว่ะคุณบีน
พราก
มีแฟลชนะ เหลือตัวหนึ่ง
เอ้า
ตัวท้ายนัดเดียวไอ้เหี้ย
เย็ดแม่
ขวาเสียงขวา
โอ้ย
ในห้องน้ำเลย
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำเพื่อน
ไอ้กูฆ่าบ้านได้ปะกูฆ่าบ้านได้ปะ
เอาตัวเดียวไอ้เหี้ย
โอ้โห โวย
เฮ้ยหมามันเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยหมาแม่งตัดไอ้สัตว์เนี้ย
เมาส์เป็นแล้วอ่ะ เอ้ยอีกตัวหนึ่ง
เอาเอา
กูยิงในสโมกดาว
แล้วกูเนตกูเนตกูเนตรอยิง
มาดามมาเดินใกล้ใจเย็นใจเย็นอยู่ใกล้
ได้คิวละ
ตายตายแล้ว
มาน้องมาน้อง
เออต้องขึ้นต่อต้องขึ้นเอาต่อต้องขึ้นเอาต่อมันมันน้อยแล้วเว้ย เจ็บมากตัวไกลอ่ะ
ทำไม่โดดเลยวะที่อะไรของเมาส์กูวะ
หน้ากูนอกแล้วเหลือฝั่งซ้ายกูซ้ายกูซ้ายกูแมวตัวหนึ่ง
ว่าโดด
ซ้ายเจ็บตัวสองเม็ด
ระเบิดมันจะปาระเบิดได้ไงวะก็มันยิงกูน็อกไป
กูเข้าใจ
นอกแล้ว
อาจจะไม่ใช่นะ
โอ้ยรถมันจะมาหาเต็มเลย
ชั้นหนึ่งเจ็บเจ็บขวาป่ะ
อยู่ขวา
สวย
ไม่รู้ระเบิดระเบิดระเบิด
ต้องโดนเคลียร์แล้ว
มีคนขึ้นมาแทงบนเขาอีกแล้วเฮ้ยตรงนี้ตีหนึ่งตีหนึ่งเพื่อนบอกกันอยู่ น้องตัวหนึ่ง
สวย
โอ้ยยิงฟรียิงฟรีข้างหน้ากูเจ็บ ช่วยยิงหน่อยเพื่อน
ดักรถไอ้ผู้ดักรถ
ของเรา
เจ็บโอ้โหยัดแม่เหลือเท่าไหร่วะน่ะ
เนี่ยกูมาร์กอะ
กูเจ็บแล้ว
ไประวังโดนยิง
โหมันวิ่งสามตัวกูน่าจะกดได้หนึ่งว่ะ
เข้าสมองกระเบน
ไอ้สัตว์มันโชคดีกันจังวะเกี่ยวแท่งพอดี
ตายมาตายตายตาย
แม่จังหวะ
หลับไปแล้วมันตื่นเช้านั่น
มาดิจอร์ด
ตอนเช้าอร่อยป่าวะภูกูจะลงกินบ้างแล้ว
บ้านน็อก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 
ในบ้านนมสองชั้นอ่ะนะ
กูคอกูได้
มาสองมาสองครบแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่กูซ้ำคิวแป๊บนึง แต่ตัวเดียวแล้ว
มาดิจอร์ด มาดิจอร์ด
เอ็ดลูโคเนนตี้
กูเห็ดมีวะ
ทำกักนะเว้ยเฮีย
เห็ดเจ็บ กูเอาสุด เหี้ยแล้วเนี่ย น้องกู
ตรงไหนดอกบีนกูแบนทนให้
เนี่ย ไม่ต้องชนกูจะทำให้
บีนโคตรเยอะเลย
โอ้ทำไมน็อกของมึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่คือเคเคเจ็ดเหรอวะพวกเจ็คกันนะ
อ๋อเออเฮด
โอ้
เออจอดจอด เจ็บแล้วจ้าแมน ห้าวนักไอ้หนุ่มลงไปหลับ จะเอาอีกตัวปะล่ะ
ข้างหลังมาเฮ้ยเต็มเลยไอ้เหี้ยโอ้กูโดนว่ะกูตาย
หืม เออ
ตรงไหนอะ
น้องสองตามมาแล้ว
มามาแล้ว
บนบ้านสามชั้นบนบ้านสามชั้นบ้านสามชั้นมั้งหนึ่งภูเจ็บแล้ว
โอ้ fuck
มีดิพี่ไม้มีสองสัญลักษณ์เลยนะ
ไปไหนแล้วคุณพี่ไปไหนแล้ว
หน้าหลุมปึ๊บ Let's get it bro
ไหนบอกสามหัวแจ้งตำแหน่งยังผิดเลยโอ้
เย็ดแม่งขึ้นมากลางอากาศไอ้สัตว์
ตัวอยู่ในบ้านอะ อยู่ในบ้าน
โอ้ตกรถแนวในห้องน้ำสองตัวตัวแต่ตัวท้ายแล้วในห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเขาแต่
กูฝ่ายลูกนึงรอยิง
ทำเป็นเนียนนะหนุ่ม
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป